วันนี้
ถ่ายดูคือถ่ายดูแต่
จะกลับบ้านแล้วครับผม ผมมาหาแม่อยู่นนทบุรีครับ แม่เราอยู่นนทบุรีเนาะก็ดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีเด้อ
ครับ
อืม อันใดบ่มีเงินใช้ก็ให้นอนบ่แม่นโทรไป
โทรไป
ให้นอนฝันเอา
อืม
อ่าอยากได้เลขตัวใดก็นอนฝันเอานะครับ
โทรไปตัว
ครับ
อืม
โดนๆได้มาหาแม่เที่ยนะครับก็มื้อนี้บ่ได้กินป่นเลยคือหนึ่งเราบ่มีเงินซื้อปลาทูแล้วเงินเดือนเพจผมก็บ่ออก ผมก็สิเอาเงินไสมาให้นะครับเนาะช่วงเงินเดือนเพจบ่ออกก็ต้องเข้าใจนะว่าต่างคนต่างอยู่ เงินเพจออกปุ๊บเงินเดือนเจ้าก็ออกแต่เงินเดือนเพจผมบ่ออกก็คือเจ้าก็บ่ได้โอเคบ่
เออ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 
เออตามนั้นเนาะ
เออ
เออแต่เงินเดือนเพจออกปุ๊บให้เจ้าแสนหนึ่ง
อืม
เออให้คนที่ตอบถูกหาไอ้คนละห้าร้อยร้อยคนเป็นห้าหมื่น
เออ
ฝากติดตามช่องนี้ไว้นะครับเนาะมารอลุ้นกันวันที่หนึ่ง
อืม
อืมภาวนาซอยผมไม่เด้อ
เออสาธุฟ้าออกเด
เออความหวังกับความหวังเจ้าเงินเดือน้เจ้าก็อยู่ในหันแหละแม่กันเงินเดือนบ่ออกเจ้าก็บ่ได้โอเคเนาะไปกันเด้อ
อ อืมเออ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  เออเออ เอออืมไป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 กลับบ้านไป
ไปกลับบ้านพี่น้องไปที่นี่ กลับบ้านก่อนเพราะว่ามาหาเราสองมื้อแล้ว
เดินทางปลอดภัย
มาหาสองมื้อแล้วก็เลยสิกลับภูมิลำเนาคิดฮอดคิดฮอดทุ่งนาแม่พี่น้องมาอยู่สิบ่ได้ดอกมันอ่า
ไหนล่ะบัก
ตัวเมืองหลวงที่มีฝุ่นมากมายหมดแล้วไปเออไป